ครับสวัสดีครับ ผมนะครับวิศวกรวรรณพงศ์ครับจาก VTech นะครับ วันนี้นะครับมีทางผู้ใช้งานนะครับส่งปั๊มตัว Parker,Denison มานะครับ จะเป็นรุ่น PVP 33นะครับตัวนี้นะครับหมุนขวานะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ทางผู้ใช้งานนะครับจะให้เราทำการ ปรับเซตค่าปั๊มให้นะครับว่าใช้งานเท่าเดิมอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับพอใช้งานเสร็จปุ๊บต้องลด flow ต้องลดอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวทางทีมงานเราก็จะทำการเซตค่าปั๊มตัวนี้ให้ทางลูกผู้ใช้งานนะครับ ก่อนอื่นนะครับทางบริษัทเรานะครับก็จะจำหน่ายปั๊ม hydraulic นะครับแล้วก็ เปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยน part นะครับแล้วก็ซ่อมปั๊ม hydraulic ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับว่า ปั๊มตัวนี้เราเซตค่าปรับค่ากันยังไงนะครับไปรับชมกันได้เลยครับครับวันนี้ทางบริษัท VTech นะครับจะทำการ test ปั๊ม hydraulic นะครับ เป็นของยี่ห้อ Parker นะครับ Parker,Denison นะครับ รุ่น PVP 33นะครับ 62R221 นะครับ เราจะ test กันที่แรงดัน200บาร์นะครับ แต่ทางผู้ใช้งานจริงใช้อยู่ที่ประมาณ150บาร์นะครับ โอเคครับจะทำการ test แล้วนะครับ ทำการปรับ pressure นะครับ50บาร์100บาร์แล้วนะครับ150บาร์200บาร์แล้วนะครับ เราจะดูการ รั่วซึมของปั๊มนะครับ นี่คือปั๊มไม่มีการรั่วซึมนะครับ ที่คอปั๊มก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับ line drain ก็ไม่ได้ออกมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะดูอุณหภูมิกันนะครับ ปั๊มก็เอามือจับได้นะครับก็ไม่ได้อุณหภูมิร้อนอะไรมากมายนะครับ โอเคครับเมื่อกี้เรา test กันที่200บาร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test ตามสเปคของผู้ใช้งานจริงนะครับอยู่ที่150บาร์นะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้ตั้ง pressure ไว้ที่150บาร์นะครับ พอถึง150บาร์ปุ๊บ flow ก็จะลดนะครับ อันนี้คือ flow ของปั๊มนะครับ flow ก็จะลดแล้ว
เดี๋ยวลองคลายแรงดันดู
เดี๋ยวถ้าคลายแรงดันนะครับ flow ก็จะกลับมาเหมือนปกตินะครับ อันนี้เราจะลองอัดแรงดันใหม่นะครับเพื่อให้ flow ลดที่150บาร์เพราะเราเซตไว้ที่150บาร์นะครับ เมื่อถึง150บาร์นะครับ flow ก็จะลดแล้วนะครับ โอเคครับ หากผู้ใช้งานท่านใดมีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับหรือว่าจะส่งปั๊ม hydraulic มาให้เราทำการ test แล้วก็ทดสอบก็ส่งมาได้นะครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับ